ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทาง สามฮานอย ของมาดามยู วันที่ สิบสาม สิงหาคม สองห้าหกแปด แนวทางฮานอยวันนี้วิ่งรูดศูนย์กับห้า เจาะศูนย์หนึ่ง ศูนย์สี่ เน้นศูนย์สอง ศูนย์หก เจาะห้าสอง ห้าเจ็ด เน้นห้าสี่ และห้าแปด ชุดสามตัว ศูนย์เก้าห้า แนวทางฮานอยฉบับเลขกำลังวัน สามสอง หกห้าสอง ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย มาดามยู
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ